ยิ่งรู้จักยิ่งหลงรัก เปิดใจหลิงหลิง นางเอกช่อง 3 ที่สวยระดับนางงามในมักกะลีที่รัก ใจละลายไปพร้อมกันเมื่อเห็นนางเอกคนใหม่ของช่อง 3 หลิงหลิงศิริลักษณ์ คอง สาวลูกครึ่งไทยฮ่องกง ที่ยิ้มทีไรก็ทำให้ใครหลายคนหวั่นไหวทุกที เพราะความน่ารักเกินต้าน โดยหลิงหลิงได้มีผลงานละครเรื่องแรกกับทางช่อง 3 คือละครตราบฟ้ามีตะวัน กับบทบาทหลิง ก่อนที่จะมาแจ้งเกิดเป็นนางเอกเต็มตัวในละครมักกะลีที่รัก กับบทบาทสุดท้าทายมักกะลีผล หรือที่รัก เรียกได้ว่าเรื่องนี้เธอได้สาดความน่ารักจนทำให้แฟนๆ ต่างตกหลุมรักเพียบ งานนี้เราจึงอยากจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสาวคนนี้ให้มากขึ้นกว่าเดิม ด้านประวัติส่วนตัว หลิงหลิง มีชื่อจริงว่าศิริลักษณ์ คอง สาวสวยลูกครึ่งไทยฮ่องกง เกิดวันพฤหัสบดีที่ 11 พฤษภาคม 2538 จบการศึกษาสาขาวิชาการจัดการการท่องเที่ยว วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สวยอย่างเดียวไม่พอ ยังพูดได้ถึง 3 ภาษา ทั้งภาษาไทย อังกฤษ จีน เก่งรอบด้านแบบนี้ ใครๆก็ต้องหลงรักแน่นอน แถมสีที่เจ้าตัวชอบก็น่ารักเหมาะกับหน้าตาสวยหวานของตัวเองมากเลย คือสีขาวและสีพาสเทล ส่วนอาหารเธอกินได้หมด เพราะเป็นคนชอบกินมาก ไม่ว่าจะเป็นส้มตำ ผัดกะเพรา หมูกระทะ ของหวานก็จะเป็นบิงซูหรือเค้ก กิจกรรมที่เธอชอบทำยามว่างมาก คือออกไปถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนๆ และอีกสิ่งที่ขาดไม่ได้ คือเธอเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย มีหน้าหุ่นดีไม่มีส่วนเกิน ทั้งสวยทั้งมีวินัยไปอีก ของรักของหวงที่สุดของหลิงหลิงคือน้องหมา ชื่อเต้าหู้ เพราะเจ้าเต้าหู้อยู่กับเธอมาตั้งแต่เด็กๆ หลิงหลิง เริ่มเป็นที่รู้จักจากการที่เธอคว้ามงกุฎจากการประกวดนางงามเขาสวนกวาง 2561 ด้วยความที่เธอหันด้านซ้ายหน้าเหมือนอาภัสราหงสกุล นางงามจักรวาลคนแรกของไทย ส่วนหันขวาก็หน้าคล้ายแอฟทักษอร พักสุขเจริญ จึงกลายเป็นกระแสฮือฮาบนโลกโซเชียล ต่อมาเธอได้ไปทดสอบหน้ากล้อง และเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 3 สวยน่ารักมากเวอร์ ดีกรีไม่ธรรมดา ใครรักใครชอบเธอก็อย่าลืมติดตามและให้กำลังใจเธอได้ใน มักกะลีที่รัก สามารถรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 19 นาฬิกา และติดตามผลงานอื่นๆของเธอได้ใน IG หลิงหลิงคอง